เครื่องเล่นเกมที่เหล่าเกมเมอร์ทุกคนต้องรู้จัก ROG XBOX Ally
เครื่องเกมพกพาอะไรอะไรที่เกมเมอร์ต้องได้ยิน และรู้จักกับแบนเนอร์ ROG ที่มาพร้อมด้วยคุณภาพ นั่นก็คือ ROG X อะไรที่พกพาไปที่ใด ก็สนุกได้ทุกที่บนโลกใบนี้
มาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับกับตัวชุดมาตรฐานของตัวเครื่องที่มีสีดำและก็บ่งบอกคือรุ่นต่อท้ายด้วย X ตัวท็อปสุดของตัวเครื่องเล่นเกมพกพาจาก ROG ถ้าหากใครอยากจะประหยัดเงินได้อีกเกือบหมื่นก็เลือกตัวสีขาวก็ได้เช่นกันนะครับและภายในกล่องก็มีตัวคู่มือที่มีตัวเวอร์ชั่นภาษาไทยมาให้ด้วยที่ผมเชื่อเลยว่าเกมเมอร์หลายๆคนก็คงจะไม่ค่อยมีใครอ่านกันประกอบด้วยกับตัวอะแดปเตอร์ไฟที่บอกได้เลยว่ามาจากศูนย์ไทยแท้แน่นอนเพราะมีตัวมอกกับตัวขนาด หกสิบห้า วัตต์ และอุปกรณ์เสริมที่แทบจะขาดไม่ได้แล้วกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาจาก ROG นั่นก็คือเจ้าตัวขาตั้งกระดาษแข็งขึ้นรูปที่โคตรจะมีประโยชน์มากเลยจริงๆ มาดูกันในส่วน part แรกกันเลยกับตัวสเปคของตัวเครื่อง ROG XBOX Ally X ในรุ่นนี้ก็มีการปรับปรุงหรือเพิ่มเติมให้มีจุดที่เด่นชัดกว่ารุ่นก่อนพอสมควรในส่วนที่มันดีอยู่แล้วก็ดีเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่มกดต่างๆจะเป็น trigger แอล อาร์ ซ้ายขวาปุ่ม แอล บี อาร์ ที ที่เหมือนกับตัวคันเร่งก็ยังให้ตัวอารมณ์การกดที่ดีสมกับเป็น ROG อยู่เช่นเดิมในด้านของตัวพอร์ตเชื่อมต่อก็มากันครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Type C ให้มาถึงสองช่องนะครับโดยหนึ่งช่องนั้นจะเป็น ยู เอส บี เวอร์ชันที่สี่แบบ Type C ที่รองรับกับการต่อจอภาพภายนอก DisplayPort สองจุดหนึ่ง ด้วยหรือจะเป็นตัวมาตรฐานไฟฟ้าอย่างตัว Power Delivery สามจุดศูนย์ หรือจะเป็นการส่งสัญญาณข้อมูลความเร็วสูงนะครับกับ Thunderbolt สี่ Compatible และอีกหนึ่งช่องที่เป็น Type C ก็จะเป็น ยู เอส บี แบบ สามจุดสอง Gen สอง นะครับพร้อมด้วยกับตัวช่องใส่สล็อต Micro เอส ดี card ที่เป็น ยู เอช เอส เวอร์ชันที่สองนะครับและช่องต่อ Combo Audio Jack สามจุดห้า มอมอ ปุ่มกด Power หรือปุ่มลดเพิ่มเสียงก็กดง่ายเช่นเดิมตัวระบบไจโรก็ยังคงมีพร้อมด้วยตัวระบบสั่นในตัวกับตัวมอเตอร์คู่ ในส่วนด้านหลังของตัวเครื่องนะครับสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ยังคงอยู่ไว้เหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นตัวปุ่ม Mapping ปุ่มกดนะครับที่เพื่อนๆสามารถจะ custom ได้ถึงสองปุ่มสำหรับสาย hardcore คราวนี้มาดูใน Layout ส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องกันนะครับ ที่ค่อนข้างจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเลยทีเดียว อย่างเช่นด้ามจับ ก็ทำให้การจับถือดูกระชับ เหมือนกับการจับถือตัวจอย controller จริงๆ ปุ่มกดทุกอย่างลงตัวนะครับ แน่นปึก ทั้งตัวก้านอนาล็อกที่มีไฟ อาร์ จี บี ก็มีความลื่นไหล และปุ่มกดที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่ม นั่นก็คือปุ่มสลับตัวเข้าโหมด gaming แบบเพียวๆนะครับ กับตัวฟังก์ชัน Xbox Full Screen Experience ในตำแหน่งด้านซ้าย และนี่แหละครับก็คือตัวสเปคหลักๆ ที่เป็นตัวแรงสุดของตัวเครื่องเล่นเกมพกพา ROG XBOX ALLY X ที่มันมาด้วยตัวขุมพลัง Ryzen เอ ไอ แซด ทู Extreme และยังมีตัวแรมมาให้แบบเหลือเฟือถึง ยี่สิบสี่ กิกะไบต์แบบชนิด แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ นะครับ บัสให้มาถึง แปดพัน ความจุของตัว เอส เอส ดี นั้นสูงถึง หนึ่ง เทราไบต์ และก็สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมเองขึ้นได้ในอนาคต ประกอบด้วยตัวหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วแบบ Full เอช ดี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองแบบ ไอ พี เอส ความสว่างของตัวหน้าจอ ห้าร้อย nit นะครับ แบบอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า และมีอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เรามากันใน part ที่ สอง กันต่อเลยนะครับ กับในด้านประสิทธิภาพของการใช้งานเล่นเกม กับตัวฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมา ให้มันมีความแตกต่างกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพา ROG รุ่นก่อนๆ นั่นก็คือ Xbox Full Screen Experience นะครับ ที่เพียงแค่เราทำการกดตัวปุ่มโลโก้ Xbox ด้านซ้าย ตัวระบบก็จะมีให้เลือกเลยนะครับ ว่าเรายังคงอยากจะใช้ตัวโหมดปกติที่ใช้บนตัว โอ เอส Windows สิบเอ็ด เหมือนกับตัวเครื่องคอม พี ซี หรือจะเป็นตัวโน้ตบุ๊กทั่วๆไปอยู่นะครับ ก็ยังคงใช้งานได้ แต่ถ้าต้องการจะตัดการทำงานทุกอย่างที่กำลังใช้งานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวซอฟต์แวร์อื่นๆ ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเล่นเกมนั้นๆ ก็เพียงแค่กดเข้าไปเลยกับตัวฟังก์ชัน Xbox Full Screen Experience มันก็จะทำการ Optimize ตัวซอฟต์แวร์ให้โฟกัสกับการเล่นเกมแบบเพียวๆ จึงไม่จำเป็นจะต้องกังวลว่าจะมี noti แจ้งเตือนอะไรมาขัดจังหวะ หรือจะมีตัว service อะไรที่จะเข้ามาเรียกใช้ทรัพยากรตัวเครื่องเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นตัวแรมภายใน หรือจะเป็นพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ภายใน หรือจะเป็นตัว process ของตัว ซี พี ยู นะครับ ที่จะต้องมีการเรียกใช้นอกเหนือจากการเล่นเกม มันจึงทำให้ตัวโหมดนี้ได้ยกประสิทธิภาพในการเล่นเกม และมอบประสบการณ์ในการเล่นเกมให้กับผู้เล่นได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งจะใช้ตัว core หัวใจหลักก็จะเป็นตัว Store ของตัว Xbox นะครับ แต่ก็สามารถที่จะ sync ตัวเกมที่อยู่ในตัว Steam หรือจะเป็น Epic เข้ามาได้ด้วย ดังนั้นไม่ต้องกังวลไป ส่วนการเล่นตัวเกมระดับ Triple A นั้นเอาอยู่ไหมบอกได้เลยว่าตัวเกมหนักๆอย่าง Hogwarts Legacy กับการปรับตัวภาพแบบ Low แล้วอัดตัวไฟเข้าไปแบบเต็มๆกับ ที พี ดี สามสิบห้า วัตต์บอกได้เลยว่ายืนพื้นเหนือเหนือ สามสิบ เฟรมได้แบบสบายๆ ก็จะอยู่ใน frame rate อยู่ในช่วงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ จากเท่าที่ผมเองได้สัมผัสได้ ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเจ้าตัวขุมพลัง Ryzen เอ ไอ แซด ทู Extreme ตัวนี้ที่ใช้เทคนิคการ Upscale เข้ามาช่วย อย่างเช่นตัว เอฟ เอส อาร์ นะครับ ได้อย่างทรงพลัง แต่ถ้าอยากจะได้ตัว frame rate ที่พุ่งมากกว่านั้น มันจะทำได้ไหมก็ได้เช่นกันนะครับ กับการใช้เจ้าตัวเป็ดเหลืองมาช่วยอย่าง Lossless Scaling นะครับ ที่จะช่วยยกตัว frame rate ของตัวเกม Hogwarts Legacy ตัวนี้ได้วิ่งทะลุร้อยเฟรมได้อย่างสบายๆแบบลื่นๆเลย แต่วงเล็บไว้นะครับว่าเทคนิคตัวนี้ต้องมีการปรับแต่งเพิ่มเติม และตัวประสิทธิภาพที่ได้ดีอย่างนี้มันก็ไม่ได้ทุกเกมนะจ้า ต่อไปเป็นตัวเกมใหม่ๆที่กำลังจะวางจำหน่ายอย่างตัว Pragmata ที่ก็ได้ปล่อยตัว demo ออกมาให้ลองเล่นกันแล้ว แต่ถ้าใครที่ได้ลองเล่นกันตั้งแต่ในงาน Thailand Game Show ที่ผ่านมาก็ต้องบอกเลยว่าตัวเกมนี้กราฟิกจัดจริงๆนะครับ และตัวเครื่อง ROG XBOX ALLY X ตัวนี้ก็สามารถยกระดับของตัว frame rate ได้ระดับ สามสิบ เฟรมแบบสบายๆ
Look out for its targeting sensor.
ส่วนเกมฟรีอย่าง Where Winds Meet ก็ใช้เป็ดเหลืองเข้าช่วยก็ทำให้ตัว frame rate นั้นพุ่งเกิน สามสิบ เฟรมได้เช่นกัน ด้านตัวเกม Wuthering Waves ก็สบายหายห่วงกับตัว frame rate ที่อยู่ใกล้เคียงระดับ หกสิบ เฟรม ในการเล่นแบบโหมดพกพาก็ทำได้น่าทึ่งเลยทีเดียว และการทดสอบกับการนำมาเล่นเกมเหล่านี้ก็เห็นได้แล้วนะครับว่าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้มันแรงจริงๆ กับตัวขุมพลังของ เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ แซด ทู Extreme Processor ถ้าจะเอาให้เห็นภาพแบบชัดๆว่าขุมพลังตัวนี้มันแรงขนาดไหน ก็เอาไปอีกเกมนะครับ อย่างเช่นตัวเกม Silent Hill F นะครับ กับตัว frame rate แบบเดิมๆนะครับ มาไม่ต้อง config อะไร สามสิบ เฟรมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลากเลือดเลยนะครับ เพราะอยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ แต่เมื่อทำการปรับแต่งค่ากราฟิกของตัวเกมนี้ บวกกับการใช้เทคนิคการ Upscale เอฟ เอส อาร์ ของทาง เอ เอ็ม ดี เข้าไป ตัว frame rate ของตัวเกม Silent Hill F นั้นก็พุ่งขึ้นมาให้เห็นแบบ โอ้โห เกือบเกือบ หกสิบ เฟรมได้อย่างทันที ดังนั้นการทดสอบตัวเกมเหล่านี้ที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ มันก็พอที่จะประเมินหรือทำการวิเคราะห์ถึงอนาคตของตัวเกมระดับ Triple A ที่จะออกวางจำหน่ายในช่วงอันใกล้นี้ ก็น่าจะเอาอยู่ได้อย่างสบายๆอย่างแน่นอนกับ Resident Evil Requiem มากันใน part สุดท้ายก็คือประสบการณ์ในการที่ผมได้ใช้งานนะครับ คราวนี้ก็จะมาแบบป้ายยากันแบบเต็มๆเลยนะครับ กับประสบการณ์ของผมเองที่ได้ใช้งานเจ้าตัวเครื่องเล่นเกม ROG XBOX ALLY X นี้ โอ้โห น่าจะแรมเดือนนะครับ กับน้ำหนักที่เพื่อนๆอาจจะบอกว่า เจ็ดร้อย กรัมเนี่ยประมาณระดับ เจ็ดร้อย กรัม ถามว่าหนักไหมก็บอกเลยนะครับว่ามันก็หนักแหละ แต่มันก็ไม่ได้หนักมากกับการเล่นในตัวโหมดพกพาในยุคสมัยนี้แล้วจะนั่งเล่นหรือนอนเล่นก็ทำได้ดีกว่าตัวรุ่นก่อนๆ ส่วนหนึ่งก็เพราะการกระจายน้ำหนักนะครับที่มันทำได้ดีขึ้น เพราะมีส่วนที่เป็นด้ามจับออกมา ก็ส่งผลทำให้การเล่นเกมที่ใช้ระยะเวลาต่อเนื่องนานๆนะครับที่มากกว่า สิบห้า นาทีนั้นก็ทำได้ค่อนข้างที่จะสบาย ส่วนการใช้งานนอกสถานที่ที่บอกเลยว่าสอบผ่านจริงๆ ด้วยความแข็งแกร่งของตัวบอดี้บวกกับตัวจอที่เป็นแบบ Gorilla Glass นะครับที่ป้องกันรอยขีดข่วนได้อย่างดีเยี่ยมมันจึงทำให้ไม่ต้องพะวงมากนะครับกับการพกพาไปใช้นอกสถานที่ บวกกับการเล่นเกมบางแนวที่แทบไม่ต้องกลัวแบตเตอรี่จะหมดระหว่างทางเลยนะครับ อย่างที่ผมติดตัวเกมอย่าง Hades นะครับภาคที่สองที่ติดอย่างงอมแงมเนี่ยโอ้โหสองชั่วโมงเนี่ยไม่ต้องมาพูดนะครับอยู่ได้เหลือๆกับการเล่นนอกสถานที่ ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมีตัวแบตเตอรี่พกพาพกไปติดไหมนะครับ ลากยาวๆไปได้ระดับน้องๆ สามสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับ กับตัวเกมในแนวแบบสไตล์แบบอินดงอินดี้นะครับ แต่วงเล็บตรงนี้นิดหนึ่งว่าก็จะต้องมีการปรับค่าไฟให้ต่ำๆ เหมาะกับตัวเกมนั้นๆด้วย ส่วนตัวเกมหนักๆนั้นแบบอัดไฟเต็มๆ กับตัวโหมดพกพาก็เอาอยู่นะครับ ระดับ สอง ชั่วโมงได้อยู่ ผมจึงกล้าบอกได้เลยว่า ROG XBOX ALLY X นั้น มันไม่ได้มีดีเพียงแค่การเล่นภายในสถานที่พักเท่านั้นแล้วกับวันนี้ แต่มันสามารถที่จะพกพานำไปสนุกนอกสถานที่ หรือออกทริปต่างจังหวัดได้อย่างสบายๆ และยังมีส่วนเสริมอะไรที่น่าจดจำหรือน่าจะเอามาป้ายยากันต่อก็ต้องบอกเลยว่ามันยังมีจุดเด่นอีกหลายๆจุดนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าตัวขุมพลังของตัวเครื่องเกมพกพาตัวนี้ มันประกอบมาด้วยตัวแรมที่มากสูงถึง ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ แถมเป็นตัว ดี ดี อาร์ ไฟว์ ด้วยนะครับ ทำให้การใช้งานส่งออกจากตัวเครื่องนี้ไปสู่ตัวจอภาพนะครับ หรือว่าตัวจอมอนิเตอร์ที่ผ่านด้วยตัวพอร์ต ยู เอส บี ที่เป็นเวอร์ชันที่สี่ ของ Type C เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่ามันทำได้อย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็สะดวกรวดเร็วกับการต่อจอมอนิเตอร์แยกออกมา ก็ทำให้การเล่นเกมที่มีอยู่บนตัวหน้าจอเล็กๆ ก็ขยายจอให้ใหญ่ขึ้นได้อย่างสบาย แล้วก็ใช้ตัวเครื่องนั่นแหละเป็นตัวจอย controller แทน การจะนำไปใช้งานในด้านของการทำงานทั่วๆไปนะกับการสลับไปตัวโหมด Windows สิบเอ็ด ก็ให้ประสิทธิภาพได้ในการใช้งานที่ไม่แพ้ตัวโน้ตบุ๊กดีๆเลยนะครับ และก็อย่าลืมว่าตัวเครื่องนี้มีตัวไมโครโฟน Built-in เข้ามาให้ด้วย ดังนั้น โอ บี เอส จะเล่นไป stream ไปก็ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ก็ขอวงเล็บไว้อีกนิดนึงว่าถ้าจะใช้ในลักษณะแบบนี้ก็ควรที่จะต่อเมาส์และคีย์บอร์ดแยกออกมาด้วย ในด้านของตัวแบตเตอรี่ที่ยืนพื้นแบบการ standby เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเอาชนะตัวเครื่องเล่นเกมพกพาของ Nintendo Switch สอง ที่เคยทดสอบให้เห็นก่อนแล้วแบบยาวๆระดับน้องๆ แปด ชั่วโมงได้สบายๆนะครับลำโพงเสียงก็ยังคงแจ่มชัดเจน ซึ่งข้อดีเสริมต่างๆเหล่านี้มันก็เลยทำให้การพกพาใช้งานนอกสถานที่นั้นมันสบายใจมากขึ้น ประกอบกับการจัดการความร้อนของตัวเครื่องนี้นะครับทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลย เรียกว่าอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยไม่ได้สูงจนไม่อยากจะจับตัวเครื่องออปชันเสริมก็ยังมีอีกนะครับ ก็อย่างเช่นการ config ผ่านเจ้าตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นเอกลักษณ์กับตัวแบรนด์ ROG ไปแล้วอย่างตัว Armoury Crate เอส อี นะครับ ที่ทำให้การปรับแต่งลูกเล่นของตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้ มันเหมาะสมกับการใช้งาน ทั้งในระดับพื้นฐานจนไปถึงระดับ Advanced ได้ดีเหมือนเคย และนี่แหละครับ มันคือ ROG XBOX ALLY X โอ้โห พูดมาถึงตรงนี้มีแต่ข้อดีข้อดี ข้อเสียนะมันมีไหมก็ต้องบอกนะครับว่ามันก็มีเช่นกันนะครับ ก็อย่างเช่นการนำไปเล่นนอกสถานที่ ถ้าเพื่อนๆใส่กระเป๋าแบบปิดมิดชิดไปนะครับ บางครั้งก็อาจจะต้องแอบแอบชำเลืองมองดูนะครับ เพราะผมเคยเจอเหตุการณ์อยู่ๆนะครับ เครื่องมันเปิดติดเองนะครับ หรืออยู่ๆหน้าจอมันไม่เปิดนะครับ มันปิดไว้ แต่ก็แอบมี run process บางตัวเนี่ยค้างอยู่ให้เห็นบ้างพอเปิดกระเป๋ามาที โอ้โห ร้อนจีเลย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็น user error จากการที่ผมเองใส่กระเป๋าแล้ว มือไปเผลอโดนไหมนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่เจอได้ต่ำมากนะครับ ก็คงบอกได้ว่ามีเพียงเท่านี้ ส่วนในเรื่องของตัวน้ำหนักล่ะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่า เฮ้ย มันหนักนะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ ผมก็มองว่ามันมีการปรับปรุงจนอยู่ในเกณฑ์ที่ผมมองเอาไว้ว่ามันไม่ได้เป็นข้อเสียหลักเหมือนกับในตัวรุ่นโมเดลก่อนๆแล้ว เป็นไงล่ะครับ กับการได้เห็นพลานุภาพหรือตัวประสิทธิภาพของเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld กับตัวแบรนด์ ROG รุ่น ROG XBOX ALLY X ตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันได้แสดงศักยภาพออกมาได้อย่างน่าทึ่งนะครับ และผมก็เชื่ออีกว่าตัวเกมต่างๆนะครับที่กำลังจะออกโดยเฉพาะตัวเกมแบบที่เป็น A หรือจะเป็นตัวเกมในอดีตนะครับก็จะต้องมีการ Optimize นะครับหรือว่ามีการปรับปรุงประสิทธิภาพของตัวเกมนั้น ให้ล้อไปกับตัวเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันด้วย ซึ่งมันก็คงจะหนีไม่พ้นกับเจ้าตัวชิปเซ็ตของทาง เอ เอ็ม ดี ที่ใส่อยู่ในตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้อย่างตัว เอ ไอ แซด ทู Extreme นะครับ ผมกล้าที่จะบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพของการเล่นตัวเกม โดยเฉพาะตัวเกมแบบที่เป็น A ไม่ได้เจาะจงเพียงแค่เฉพาะแบรนด์นี้แล้วนะครับ แบรนด์อื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับ มันจะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นดีขึ้น มากเรื่อยๆนะครับและต่อไปอาจจะไม่ต้องใช้ตัวช่วยอย่างไอ้เจ้าตัวเป็ดเหลืองนะครับที่จะมาช่วยยกระดับในเรื่องของตัว frame rate ได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นผมเองก็พอที่จะสรุปได้แล้วว่าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld นั้นในยุคเวลานี้กับการเล่นตัวเกมแนวประเภทอินดี้ต่างๆนะครับมันตอบโจทย์กับการใช้งานของเพื่อนเพื่อนๆเนี่ยนอกสถานที่นะครับในเรื่องของตัวการกินพลังงานได้อย่างดีแล้วอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆอีกต่อๆไปนะครับคราวนี้ก็เหลือแต่ในเรื่องของตัวการรีดประสิทธิภาพของการเล่นตัวเกมในระดับที่เป็น A ที่จะได้ในตัว frame rate ที่สูงขึ้นเพียงเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าวันนี้นะครับกับการใช้เทคนิคการ upscale ตัวภาพ เอฟ เอส อาร์ ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นตัว frame gen ต่างๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ช่วยยกระดับของตัว frame rate เนี่ยได้สูงขึ้นพอสมควรแล้วนะกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาที่ ไม่ได้มีฮาร์ดแวร์ที่ใหญ่โตมโหฬารเหมือนกับในอดีตนะครับและนี่มันก็อาจจะกลายเป็นตัวเครื่องเล่นเกมที่อาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการใช้งานหรือว่าการทำงานหรือจะเป็นสิ่งรวมความบันเทิงทุกอย่างของเพื่อนๆเนี่ยอยู่เพียงแค่ในบนตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld ตัวนี้เพียงตัวเดียวเลยก็ได้นะครับกับอนาคตอันใกล้นี้เพื่อนๆอาจจะมองตัวเลือกเป็นอันดับต้นๆแทนตัวฮาร์ดแวร์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโน้ตบุ๊ก gaming นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับแต่หันเลือกที่จะ เข้ามาลองสัมผัสกับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld นะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลนะครับที่ผมเองเอามา แกะกล่องเอามาบอกกล่าวกับตัวประสบการณ์ประสบการณ์ต่างๆที่ผมเองได้ใช้งานแล้วก็คลุกอยู่กับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld ตัวนี้มาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าได้ลองสัมผัสแล้วว่าเฮ้ยมันยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงหรือว่ามีจุดที่ยังขาดขาดเกินเกินอยู่ก็อย่าลืมเข้ามาคอมมงคอมเมนต์ในตัวคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวทาง ASUS ประเทศไทยเขาก็อาจจะได้ตัวข้อมูล feedback ตัวนี้แหละนำไปปรับปรุงนำไปพัฒนากับตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld ของเขาในรุ่นปีถัดๆไปนะครับสำหรับตัวคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาจนถึงช่วงท้ายนะครับรวมไปจนถึงสปอนเซอร์อย่าง ASUS ประเทศไทยนะครับที่ support ตัวสินค้าตัวนี้มาให้ผมได้ทำการทดสอบรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วอย่าลืมนะครับถ้าใครอยากจะ advance ก่อนใครอย่าลืมติดตามช่อง aconztv สวัสดีครับ
เครื่องเกมพกพาอะไรอะไรที่เกมเมอร์ต้องได้ยิน และรู้จักกับแบนเนอร์ R O G ที่มาพร้อมด้วยคุณภาพ นั่นก็คือ R O G X Ally ที่พกพาไปที่ใด ก็สนุกได้ทุกที่บนโลกใบนี้